นายท่าน ดิฉันขอถามอะไรสักหน่อยได้ไหมคะ
มีอะไร
ดิฉันรู้ว่านายท่านวางแผนที่จะฆ่าดิฉันใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนะ เราไม่เคยพูดว่าจะฆ่าใครเลยนะ เราควรทำยังไงกับสถานการณ์นี้ดี ทำไมผมถึงกำลังคุยกับหญิงอันเป็นที่รักงั้นเหรอ เรื่องทั้งหมดนั้นมันเริ่มมาจากตอนเช้า
ได้โปรดอย่าทำแบบนั้นเลยไมอัส ได้สติสักทีสิ ไม่นะ แกไม่ใช่ไมอัส แกเป็นใครกัน
ฮ่าฮ่าเป็นสีหน้าที่ดีทีเดียว ขอโทษนะที่ทำให้ผิดหวังนะ แต่ฉันจะไม่ทำให้เธออับอายหรอกนะ ยังไงซะ ความบริสุทธิ์มันก็มีค่าต่อจอมเวทอย่างพวกเรา ผิวหนังที่ถูกถลกออกมาจากเนื้อสดๆของคนที่ยังซิงเนี่ย มันเป็นตัวกระตุ้นชั้นดีทีเดียวเลยแหละ อย่าตายง่ายๆล่ะ <laughs> ไม่ต้องห่วง หลังจากที่ฉันได้หน้ากับร่างกายแล้วก็จะ คิวต่อไปก็ เอ่ออะไรกัน แกแกเป็นใครอะ
นั่นควรเป็นคำถามของฉัน แกกล้าดียังไงมาสร้างความวุ่นวายในที่ของฉัน ฉันเพิ่งจะหลับ และแกก็เป็นคนปลุกฉัน
อะอะไรนะ หลับสสวยแล้วไง ที่นี่มันอาณาเขตของมันนี่หวะ ไม่ใช่ว่าเราทั้งคู่ต่างเป็นจอมเวทเลอ ถ้านายยอมปล่อยฉันไป ฉันจะให้ข้อมูลการวิจัยกับนายนะ
เวทมนต์ที่ใช้ผิวหนังของมนุษย์ที่ยังมีชีวิตน่ะ มันโคตรจะบัดซบเลยว่ะ เอิม เวเวรแล้วไง ใจเย็นก่อน เราเป็นจอมเวท เราสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ Reverser Circle มันจะย้อนกลับเฉพาะเลือดเนื้อกลับไปยังสถานะเดิม แต่ก็นะ เธอคงจะคิดว่าทั้งหมดนี้คือความฝัน ต่อให้มันไม่เหลือร่องรอยใดๆเลยก็ตาม เอ๊ะ รูปกางเขน งั้นเธอก็มาจากโบสถ์ สาวกของพระผู้เป็นเจ้า เป็นศัตรูโดยธรรมชาติของจอมเวท แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรสำคัญ ถ้าเราพาเธอไปที่ถนน เดี๋ยวคงจะมีใครสักคนพบตัวเธออย่างแน่นอน เอ๊ะ เอ๊ะ วงแหวนเคลื่อนย้ายมัน ถูกแย่งการควบคุม แต่ที่นี่คืออาณาเขตของเรา มันน่าจะมีอุปสรรคขัดขวางหลายๆอย่าง ที่มีผลกระทบต่อผู้บุกรุกตั้งแต่การตรวจจับและการเพิ่มพลังนี่ แต่มันสามารถที่จะแย่งการควบคุมเวทของเราได้ งั้นมันก็ไม่น่าจะใช่จอมเวททั่วไป เออ อย่ามาแย่งการควบคุมเวทคนอื่นสิ บาบาลอส
โย่ชาแกน นายนี่หน้าตาดูไม่เป็นมิตรเหมือนเคยเลยนะ
ว่าแต่คนอื่นไม่ดูตัวเองเลย
ว้าว นี่นายอยู่ท่ามกลางงานปาร์ตี้หรือเนี่ย
ฉันก็แค่สั่งสอนคนร้ายที่มันมาสร้างความวุ่นวายในที่ของฉันก็เท่านั้น
คนร้ายงั้นเหรอ แหม ไม่คิดเลยนะว่าจะได้ยินคำนั้นออกจากปากนายน่ะ ผู้ที่มีวัตถุประสงค์เพียงอย่างเดียว คือต้องการเพิ่มพลังของตนเอง และสละชีวิตของผู้อื่น แถมยังต้องการเงินนิดๆหน่อยๆตามความจำเป็น นั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าจอมเวทไม่ใช่เหรอ หืม ผู้หญิงคนนี้มีพลังเวทที่มหาศาลซ่อนไว้อยู่ นี่นายวางแผนจะใช้เธอเป็นเครื่องบูชายัญงั้นเหรอ
ฉันไม่ได้สนใจในเวทมนต์ถึงขนาดต้องนำตัวเธอไปบูชายัญนะ
โอ้ น่าเสียดายนะ ถ้านายไม่เอา นายก็เอามาให้ฉันก็ได้นี่
อย่ามาลักพาตัวคนในอาณาเขตของฉัน เดี๋ยวฉันจะถูกตราหน้าว่าเป็นคนร้าย
คนร้าย มันฟังดูดีเลยนี่ ฉันจะทำมันแน่ในครั้งหน้า
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ฉันจะเป่าฐานนายให้เป็นผุยผง ฉันจะไปนอนละ ถ้านายมีธุระอะไรล่ะก็ไว้ทีหลัง
เฮ้ย เดี๋ยวดิ อย่าพูดอะไรใจร้ายขนาดนั้นสิ ฉันอุตส่าห์ฝ่าปัญหามาเพื่อชวนนายเลยนะ ถ้านายง่วงแล้วก็ งั้นฉันจะไปยุ่งอะไรในหัวนายสักหน่อยก็แล้วกัน นายจะได้ตื่นเต้นน่ะ
นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ทำไมนายถึงดูไม่น่าเป็นมิตร
<laughs> การจัดการกับร่างกายเป็นพื้นฐานของเวทมนต์ นั่นแหละคือเหตุผลที่ไม่ควรเจ็บป่วย และควรยืดชีวิตให้ยาวออกไปยังไงล่ะ สำหรับ หนึ่งพัน ปีเนี่ย ฉันมีข่าวที่น่าสนใจติดมาด้วยนะ นายน่าจะรู้เกี่ยวกับการจากไปของหนึ่งในราชาปีศาจมาโคซิอัสใช่ไหมล่ะ
ราชาปีศาจ ผู้ที่ถือครองชื่อนั้นจะมีพลังเวทจำนวนมาก ผู้ที่ยืนระดับสูงสุดของจอมเวทผู้ที่ปราบจอมเวทที่มีพลังต่ำกว่า เพื่อนำมาเป็นทาสของตน ฉันได้ยินมาว่าหนึ่งในสิบสามราชาปีศาจสิ้นลมหายใจเมื่อไม่กี่วันก่อน
โอ้ ไงนายทำหน้าตั้งใจฟังแบบนั้นล่ะ ไม่ใช่ว่าจะไปนอนหรอกเหรอ หืม ก็ไม่เร็วใช่ไหมล่ะ
อย่ามาทำเป็นวางก้าม มีอะไรก็คายออกมาให้หมด
ที่อาณาเขตของมาโคซิอัส คายโนอิดิส จะมีการจัดงานประมูลที่ยิ่งใหญ่ขึ้น ตั้งแต่สินค้าที่ถูกกฎหมายไปจนถึงสินค้าที่พวกเราชื่นชอบ
อย่าบอกนะว่า
ใช่ นั่นแหละ สมบัติของมันจะถูกขายที่งานประมูล
งั้นสิ่งที่นายพยายามจะบอกก็คือ ถ้าจะให้พูดง่ายๆ นายมาเพื่อที่จะไถเงินฉันไปลงในการประมูลสินะ เพราะฉะนั้นสมบัติจะต้องเป็นของฉัน
ทำไมนายถึง ฉันเป็นคนบอกนายเกี่ยวกับเรื่องนี้เชียวนะ
งั้นก็ไปหาคนอื่นไป ชิวๆ
ไม่มีจอมเวทคนไหนให้ฉันยืมเงินเลย ตอนที่นายอยู่ที่นั่น นายสามารถแม้แต่จะเลือกผู้หญิงคนหรือสองคนก็ได้นะ
ผู้หญิงงั้นเหรอ มันก็ ฉันไม่ได้สนใจแต่ ฉันรู้สึกเหมือนมันน่ารำคาญจนเกินไป
ได้โปรด ฉันขอร้องแหละ
เออเออ ก็ได้ก็ได้ ที่นี่ดูเครียดผิดปกตินะ
ก็นะ ดูเหมือนจะมีเจ้าบ้าที่ไหนสักแห่งกำลังรวบรวมหญิงสาวเพื่อมาใช้วิจัยที่ไหนสักแห่งนะ
พวกนั้นจะเอาไปบูชายัญ ที่มันทำค่อนข้างเสี่ยงทีเดียว ถ้าทำอย่างนั้นคงทำให้โบสถ์มีน้ำหู
การที่เจ้านั่นจะลักพาตัวหญิงสาว มันคงจะใช้เกณฑ์พื้นฐานจำพวกวันเกิดอะไรอย่างนี้ละมั้ง
พวกนั้นวางแผนที่จะอัญเชิญบางสิ่งบางอย่างที่มันคุ้มค่ากับการสร้างปัญหางั้นเหรอ มันเหมือนกับ ปีศาจ นั่นมันก็แค่ตัวอย่าง แต่นั่นมันก็แค่ความฝันที่ไร้สาระ
ยังไงก็ตาม ดูเหมือนว่านายจะเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยในเรื่องนี้นะ นายรู้สินะ
นั่นมันงี่เง่าสิ้นดี เวทมนต์ที่ไม่สามารถใช้ได้ถ้าไม่บูชายัญ มันไร้ประโยชน์สิ้นดี เหมือนกับขนมกรุบกรอบ
ฮ่าฮ่าฮ่าน่าชื่นชมจังนะ พอมาคิดดูแล้ว นายไม่มีเพื่อนสักคนเอาไว้ออกไปเที่ยวเลยนี่นะ
ฮึ ฉันไม่ต้องการเพื่อน
สองหมื่น สองหมื่นสองพัน สองหมื่นห้าพัน ดูนั่นสิชาแกน นั่นคิมิรูสเขี้ยวสีดำ ตรงนั้นแม่มดโกเมลิ แม้กระทั่งวอวอนก็ยังปรากฏตัว
หืม คนพวกนั้นแข็งแกร่งงั้นเหรอ
พวกนั้นของจริงเลยแหละ พวกนั้นคือหนึ่งในผู้สมัครเป็นราชาปีศาจคนต่อไป เหมือนนายกับฉันยังไงล่ะ สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ต่อจากนี้จะเป็นชิ้นสุดท้าย และมันยังเป็นสินค้าที่คุ้มค่าที่สุดด้วยแหละครับ เดิมทีสินค้าชิ้นนี้จะต้องถูกจัดสรรให้กับท่านมาโคซิอัส แต่เนื่องจากการจากไปของท่านมาโคซิอัส เราจึง นั่นไม่ใช่สมบัตินี่
มันอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเร่งของเขา
สายพันธุ์ที่หายากที่จับได้ที่ภาคเหนือของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ นอนดีน เอลฟ์
โอ้
ทั้งยังเป็นเพศหญิงที่มีคุณภาพสูง ไม่ว่าจะนำไปบูชายัญ หรือจะนำไปเป็นทาสเซ็กส์ก็ยังทรงคุณค่าอยู่ โชคชะตาของเธอขึ้นอยู่กับท่านจะเป็นผู้กำหนด ยิ่งไปกว่านั้น ทั้งหมดที่ทุกท่านได้เห็นผมสีขาวของเธอ มันไม่ได้เกิดจากการย้อมสีใดๆทั้งสิ้น มันเกิดมาโดยธรรมชาติ พวกเราจะเริ่มกันที่หนึ่งหมื่น
หนึ่งล้าน
เฮ้ย ชาแกน
หนึ่งล้านเหรียญทองคูริโอไอเทส
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ เป็นจำนวนที่มหาศาลจริงๆเลย
เฮ้ย ชาแกน ถึงจะเป็นเอลก็เถอะ แต่นั่นมันมากเกินไปนะเว้ย
ความรู้สึกนี้มันคืออะไรที่อยู่ภายในอกเรา เธอน่ารัก ถ้าให้เราบรรยายเป็นคำพูด เราอยากที่จะช่วยเธอ เราอยากที่จะเห็นใบหน้าที่มีรอยยิ้มของเธอ และเราอยากที่จะสัมผัสร่างกายของเธอ มีบางสิ่งที่ฉันต้องการมาโดยตลอด ในที่สุดฉันก็พบมัน
มันเป็นเวทมนต์แบบไหนที่นายวางแผนจะใช้เธอน่ะ
เฮ้เฮ้
เฮ้ย
ยินดีด้วยครับ ผู้ชนะในการประมูลเอลฟ์ผมขาวได้แก่ ท่านชาแกน
เราควรทำอะไรดี เราควรพูดยังไงกับเธอดี เธอโอเคแน่นะ ไม่ใช่ว่าเธอกำลังจะถูกจัดการหรืออะไรทำนองนั้นสินะ
ท่านชาแกน มีอะไรที่ทำให้ไม่พอใจหรือเปล่าครับ
เปล่า นี่มันคือ
มันเป็นสร้อยคอที่จะขโมยพลังเวทครับ ถ้าเรานำมันออก มันอาจจะเป็นอันตรายได้ ถ้าเธอพยายามคิดจะหนี เพราะงั้นโปรดสบายใจได้ครับ ทางเราเองก็ไม่รู้วิธีนำมันออกเหมือนกันครับ
แล้วเธอยังมีสติอยู่ไหม
เรื่องนั้นได้โปรดสบายใจได้เลยครับ เอลฟ์ตนนี้ถูกเก็บไว้ในสถานที่ที่เหมือนธรรมชาติของเธอ พลังเวทอันมหาศาลของเธอจะไร้ค่าถ้าอยู่ในจอมเวทธรรมดา
ฉันมีอะไรจะบอก ฉันค่อนข้างจะมีปัญหาน่ะ ถ้าเธอไม่สามารถเปล่งเสียงที่น่ารักออกมาได้ อันดับแรกที่เราจะทำคือพูดคุยกับเธอ และหลังจากนั้น มันก็เป็นสถานการณ์ดังที่ทุกคนเห็น
นายท่านจะฆ่าดิฉันใช่ไหมคะ ถ้าดิฉันรู้ว่าจะตาย ดิฉันอาจจะขอเวลาเตรียมตัวเตรียมใจสักเล็กน้อย
เดี๋ยว หยุดก่อนเลย ใจเย็นก่อนนะ ฉันไม่ได้วางแผนจะฆ่าเธอ ฉันต้องการให้เธอมีชีวิต
ถ้าจะให้พูดง่ายๆคือ ฉันไม่ต้องการให้เธอตายง่ายๆสินะคะ
ไม่ใช่แล้ว ไอ้ของพันนั้นมันเป็นของเจ้าของปราสาทก่อนหน้านี้ <sighs> ฉันมีชื่อว่าซาแกน อย่างที่เห็น ฉันเป็นจอมเวท แต่ฉันไม่ได้มีความสนใจเรื่องการทรมาน แล้ว
ขออภัยที่ดิฉันแนะนำตัวช้า ดิฉันมีชื่อว่าเนเฟเรีย
เนเฟเลีย เป็นชื่อที่เพราะจัง นามสกุลล่ะ
ดิฉันไม่มีค่ะ ถ้ามันเรียกยากไป นายท่านจะเรียกเนฟี่ก็ได้นะคะ
จริงอะ
ค่ะ
ชื่อของเธอไพเราะดี แต่เนฟี่ก็เป็นชื่อเล่นที่ดี มันเป็นธรรมดางั้นเหรอ ที่เอลไม่มีนามสกุลน่ะ
ไม่ใช่ มันเป็นเพราะว่าดิฉันเป็นเด็กต้องสาป
เด็กต้องสาป
หรือว่านายท่านจะมีคำถาม
ก็ใช่
ได้โปรดสบายใจได้ ดิฉันยังซิงอยู่
นะ นี่เธอ รู้ใช่ไหมว่ากำลังพูดอะไรอยู่
ไม่ใช่นายท่านจะตรวจสอบว่าสิ่งที่จะใช้ในการทดลองนี้มีความเสียหายหรือข้อบกพร่องเหรอคะ
นะอย่าทำให้ฉันต้องกังวลเซ่ ฉันไม่ได้วางแผนที่จะใช้เธอในการทดลองสักหน่อย
แล้วทำไมนายท่านถึงซื้อดิฉันมาล่ะคะ
เธอไม่จำเป็นต้องรู้ นี่ฉันพูดอะไรลงไป ที่เราซื้อเธอมาจากการประมูลนั่นน่ะ ก็เพราะว่ารักแรกพบ ดูเหมือนจะถูกเธอมองผิดไปตั้งแต่แรกแล้ว แต่ไม่สำคัญว่าเธอจะมองมันยังไง เพราะพวกเรากำลังจะใช้ชีวิตด้วยกันหลังจากนั้น ฉันก็สามารถทำให้เธอเห็นว่าฉันไม่ใช่คนแบบนั้น และเดี๋ยวนะ ใช้ชีวิตด้วยกันงั้นเหรอ นี่เราจะใช้ชีวิตอยู่ใต้ชายคาเดียวกับสาวน้อยที่น่าสงสารงั้นเหรอ ใจเย็นก่อนสิตัวเรา เราเป็นจอมเวทที่มีพลังมากมาย จอมเวทต้องไม่ตื่นตระหนก เนฟี่ อันดับแรกฉันจะให้ห้องกับเธอ เธอสามารถเลือกห้องไหนก็ได้ตามใจชอบ
พูดง่ายๆก็คือ ให้ดิฉันเลือกว่าจะตายที่ไหนสินะคะ เลือกที่ชอบที่ชอบสินะคะ
ฉันไม่ได้พูดแบบนั้น ฉันไม่ได้จะฆ่าเธอโว้ย
ไม่เข้าใจ ไม่ว่านายท่านจะใช้งานดิฉันยังไง สุดท้ายดิฉันก็ต้องตายอยู่ดี
ฉันซื้อเธอมาก็เพราะว่าฉันต้องการเธอ เพราะงั้นอย่าพูดอะไรเกี่ยวกับการตายอีก
นายท่านต้องการฉัน
ถ้าใช่แล้วจะทำไม ฉันต้องการให้เธอมีชีวิตเพื่อเป้าหมายของฉัน และนี่คือ
เข้าใจแล้วค่ะ
จุดเริ่มต้นของเรื่องราวอันยาวนานที่เราทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน